มันบอกแล้ว
มาแล้วครับขบวน
ขบวนเจ็ดสองหกนะครับ
ขบวน นะครับขบวนอะไรไม่รู้
เจ็ดสองห้า
ขบวนเจ็ดสองห้านะครับ
สองห้านะครับ มาในเวลาหกโมงครับ
มาในเวลาหกโมงสี่สิบเจ็ดครับไม่ใช่ขบวนเจ็ดสองห้าหรอกผมไม่รู้ครับ
หกโมงสี่สิบเจ็ด
ไอ้นี่มันโกหก อันต้อมครับ
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ขบวนเจ็ดสองหก
ครับเป็นอะตอมครับ
หรือเจ็ดสองห้าไม่รู้ครับ
โดเอ็มที สี่หนึ่งหนึ่งครับ
ไปแล้ว
ต่อไปกันเปิด
ไปแล้วนะครับ รถผ่านได้นะครับไปแล้ว
ติดก็บอกเบอร์